ร่วมปลุกจิตวิญญาณรักท้องถิ่นไปกับน้ำมันเครื่อง Idemitsu
บ่คิดฮอดแกงถุงเลยคิดว่าบ่อยากให้ลูกหลานนั่นเขาไปอยู่ในเมืองหรอกค่ะให้อยู่บ้านเฮาล่ะมีความสุขก็ได้อยู่ร่วมกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง
บ้านนอกไม่มีคำว่ารวยหรือจน ถึงว่าเราจะไม่รวยเงินแต่เรารวยน้ำใจเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันคือพื้นฐานของคนบ้านนอก
ผู้ใดก็มากับมาแต่ตำบลหนองหมีมาแต่ราศีว่าปลูกหอมได้งามได้หลายเขาก็มามาซื้อกับภูมิใจอยู่มันเป็นอาชีพที่พ่อแม่ บรรพบุรุษพาเฮ็ดมาก็ต้องเฮ็ดสืบทอดต่อไป หอมอยู่บ้านหัวดงนะครับหรือว่าดงหมีในเขตของตำบลหนองหมีนะครับราศีเนาะเวลาเอามาเอามาขายแล้วมันจะขายดีกว่าหมู่นะพวกพิเศษก็คือ หัวสีใหญ่สีแดง ที่เขาว่าแหงแดงมั่นข้อเล็กนั่นแหละกินมันก็จะฉุนน้ำนะพอใหญ่ไม่ใหญ่ว่าแต่ก่อนบ้านแถวนี้มันมีดินโพ่นมีโพ่นจอมปลวกบันไทยบ้านกับไปโจกโพ่นปลวกกันละมาเฮ็ดสวนหอมสิเป็นร้อยปีมาแล้ว มาปลูกหลายประมาณสามสิบปีหลังมานี่สิหลายต้นทุนต่อไรถ้าคิดรวมเป็นหอมพันน้ำมันสิตกสี่หมื่นกว่าบาทต่อไรผู้ใดเห็นงามมันสิหกตันเจ็ดตันต่อไรมันหกเจ็ดหมื่นในกำไรละหมื่นไรละหมื่นสองหมื่นช่วงที่ราคาต่ำมากก็มีคือมันออกหลายจากไหนมันก็ต่ำเกษตรกรก็หู้ในพื้นที่ตอนนี้นี่มีผู้ปลูกหอมนี่ทุกรุ่นเจ็ดสิบปีหกสิบปีไปเมื่อรุ่นเล็กน้อยสัวไปโรงเรียนวันหยุดกับไปปลูกหอมรับจ้างกันมีรายได้ปลูกหอมเป็นเหมือนทุกคนน่ะนะ
แม้ภูมิปัญญาในอาชีพปลูกหอมแดงจะยังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่ด้วยความจำเป็นในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ บางครอบครัวต้องเช่าที่ ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง หรือบางปีผลผลิตราคาตกต่ำ อีกทั้งต้องเผชิญกับปัจจัยทางธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้หลายคนต้องยอมตัดสินใจหันหลังให้กับบ้านเกิด เพื่อไปทำงานต่างถิ่น ทั้งที่รู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่อาจยิ้มได้ไม่กว้างเท่าเหมือนตอนที่อยู่บ้านของเราเอง
แต่ก่อนนะคะเขาก็นิยมไปกรุงเทพกันใช่ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าได้เงินดีจะได้กลับมาสร้างบ้านแต่ไปตอนนั้นก็ได้ตังกลับมาสร้างบ้านอยู่นะมันคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงคนอยู่ทางบ้านมันสู้บ้านนอกไม่ได้หรอกค่ะถ้าถามความสุขหรือรอยยิ้มที่เรามีให้กันคือไปในเมืองเราไม่รู้จักใครใช่ไหมคะเขาไม่ได้มาทักมาถามตอนนี้มาอยู่บ้านทำนาปลูกหอมมีสวนหลายเราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายไม่ได้เสียค่าเช่าอะไรถึงแม้จะมีอาชีพปลูกหอมแดงขายทำข้าวขายแต่เราก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ บ้านนอกไม่มีคำว่ารวยหรือจนทุกคนเท่าเทียมกันถึงว่าเราจะไม่รวยเงินแต่เรารวยน้ำใจดูแลซึ่งกันและกันบ้านไหนไม่มีเราก็ช่วยกันคนรวยส่วนมากเขายึดที่วัตถุหรือเปล่าคะวัตถุว่าต้องมีนั่นต้องมีนี่นะฉันมีนั่นนะฉันมีนี่นะอะไรประมาณนี้ฉันมีฉันต้องมีรถนะถึงจะเรียกว่ารวยฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆนะถึงจะเรียกว่ารวยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะแต่คนบ้านนอกเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่ก่อนเป็นสาวเนาะค่ะ ก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ้านมันก็ต้องเช่า ข้าวมันก็ต้องซื้อแม่นบ่ค่ะหมู่พวกจั่งซี้เราก็บ่บ่ค่อยเห็นหน้ากันเฮ็ดงาน มีแค่มื้อหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์ค่ะตื่นตื่นขึ้นมาจั่งซี้ก็คือเราอาบน้ำกินข้าวจั่งซี้ข้าวเราก็ต้องไปซื้อเขากินแม่นบ่ค่ะ
ข้าวแกงเหมือนเป็นถุงตามตลาด
เป็นถุงเป็นถุงค่ะที่นี่ก็เลยคิดไปหลายอย่างว่าเอ๊ะอยู่แบบนี้คือสิบ่มีความสุขฮอดหกโมงแลงจั่งซี้เนาะค่ะเสียงนกกาเว้ามันสิฮ้องกาเว้ากาเว้าบางเทื่อก็ไห้เด้อค่ะขึ้นฮอดบ้าน ค่ะขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ เสียงได้ยินเสียงนกบางบางครั้งได้ยินเสียงไอ้รถไฟมันดังปูนปูนนั่นน่ะค่ะเสียงรถไฟคิดฮอดบ้านแฮงแฮงค่ะ ร้องไห้ค่ะร้องไห้ขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ้าน แต่ว่าก็อดเอา อดเอาลองเบิ่งว่าเฮาสิสู้สู้ชีวิตไปได้เท่าใดที่นี่ก็คือโทรหาพ่อหาแม่ พ่อแม่พ่อแม่ก็บอกว่าให้กลับมาอยู่บ้าน พอดีที่นี่มาปลูกหอมมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านผู้นั่นผู้นี้ บางเทื่อเฮากินข้าวแม่นบ่ค่ะอยู่อยู่บ้านนี่กินข้าวเพื่อนบ้านเพิ่นสิมาเล่นนำเพิ่นสิมีนั่นมีนี่มาสู่กันกินผู้นี้ได้แจ่วผู้นี้ได้ต้มปลาผู้นี้ได้ส้มจังซี่เนาะค่ะ ก็มาสู่กันกินอ๋อแสดงว่าบ้านเฮานี่ก็มีมีความสุขแบบนี้บ่คือทอดแกงถุงเลยเดี๋ยวมาอยู่บ้านแล้วมีความสุข
คงเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าวันหนึ่งขุมทรัพย์ในผืนดินถิ่นหอมแดงอันมีค่า ซึ่งไม่อาจมีใครที่จะพรากไปได้จะต้องค่อยๆเลือนหายเหลือแค่คำบอกเล่า เพียงเพราะต่างหันไปให้ความสำคัญกับโลกวัตถุนิยม ทั้งที่ความสุขที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวแค่นี้เอง
ลมมันพัด น้ำมันกลับคืน
สำหรับลูกหลาน ส่วนมากจะไม่ชอบไม่ชอบเรียนเกษตร ฝากไว้นิดนึงนะคะ เรียนเกษตรสักนิดแล้วก็มาดูวิถีชีวิตที่พ่อแม่ตัวเองอยู่ขนาดฝรั่งเขายังจะมาอยู่บ้านนอกแล้วเราเป็นลูกหลานทำไมเราถึงไม่อยากกลับมาอยู่บ้านเราล่ะอยากให้ลูกหลานเปิดใจให้กว้างแล้วก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงบ้านเกิดให้เยอะๆ
คนรุ่นใหม่มันเฮียนหลายมันเฮียนสูง มันมันเฮียนปริญญา มันก็สิว่า ขายโอ้ยปีนี้ขายไรหนึ่งในสองสามหมื่นโอ้ยเศร้าเฮ็ดละมันก็สิว่าอะไรเด็กหน่อยเนาะ บ่เด็กหน่อยนี่ใจมันสิบ่คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิคือเก่าเลยอยากบอกลูกบอกหลาน ผู้เกิดรุ่น ว่าจะถิ่ม ในการเพชรหน้าปลูกหอมปลูกผักบ้านเฮา มันเป็นอาชีพที่ พ่อแม่บรรพบุรุษพาเฮ็ดมา ก็ต้องเฮ็ดสืบทอดต่อไป